ตรวจจับความร้อนเพื่อใช้งานในที่มืดอย่างการค้นหาคนหายในตอนกลางคืน ทั้งหมดนั้นถูกพัฒนาด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าต่างประเทศถึง ยี่สิบ เท่า ติดตามจากรายงานของคุณวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
เมื่อมองจากมุมนี้จะเห็นภาพโดยรอบของสนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งถูกบันทึกจาก Helicopter UAV Helicopter UAV ลำนี้ใช้ จี พี เอส กำหนดตำแหน่งการบิน โดยรับสัญญาณจากดาวเทียม จึงบินได้อัตโนมัติโดยไม่ต้องมีคนบังคับ กล้องที่ติดไปกับตัวเครื่องยังสามารถบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ทั้งภาพมุมสูง และภาพที่เห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก่อนจะมาเป็น Helicopter UAV คณะทำงานของอาจารย์พิศิษฐ์ มิตรเกื้อกูล เริ่มคิดค้นการถ่ายภาพมุมสูง จากเครื่องบินเล็กที่ติดกล้องทางอากาศธรรมดา ต่อมาพัฒนาเป็น fixed wing หรือเครื่องบินปีกกาง แต่ด้วยโครงสร้างของเครื่องที่มีปีกกางออกทำให้ไม่สามารถต้านกระแสลมในขณะที่อยู่ในอากาศได้นานๆ ส่งผลให้ภาพที่บันทึกสั่น โดย Helicopter UAV ถูกพัฒนาขึ้นให้มีประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นก่อน และมี John Cunningham อดีตวิศวกรชาวอังกฤษ ที่เคยประดิษฐ์เฮลิคอปเตอร์ถ่ายภาพในต่างประเทศร่วมพัฒนา
ส่วนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเหมือนก้อนอิฐก้อนหนึ่งเลย แล้วปีกหมุนรอบตัวเองปีกก็เล็กนิดเดียวอยู่ที่จำนวน รอบของ มอเตอร์หรือรอบของเครื่องยนต์ที่จะทำงานได้เพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์ลดรอบลงเครื่องบินก็จะลดระดับเครื่องยนต์เร่ง เครื่องยนต์เร่งเครื่องมากขึ้นเครื่องบินก็จะลอยสูงเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องยนต์โฮอยู่เฉยๆนะครับคือรอบความเร็วคงที่เครื่องบินก็จะอยู่นิ่งๆบนอากาศ
ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่ติดตั้งไปกับเครื่องจะคำนวณผลจากทิศทางของลม ความเร็ว ความสูง รอบความเร็วของมอเตอร์ ดาวเทียม รวมทั้งองศาการบิน และจะส่งกลับมาแสดงผลที่หน้าจอ Helicopter UAV ทำให้ได้ภาพมุมสูงที่คมชัด นิ่ง เห็นได้รอบด้าน นี่เป็นภาพมุมสูงเหนืออ่างเก็บน้ำที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ แต่เฮลิคอปเตอร์สามารถบันทึกภาพได้ทั้งหมด Helicopter UAV ถูกพัฒนาด้วยต้นทุนประมาณ หนึ่งแสน บาท และใช้ต้นทุน หกสิบ บาทต่อการบินในแต่ละครั้ง ซึ่งถูกกว่าในต่างประเทศถึง ยี่สิบ เท่า นอกจากนี้ตัวเครื่องที่มีขนาดเล็ก และมีระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้คนบังคับ ทำให้ลดความเสี่ยงจึงเหมาะจะนำมาใช้ในพื้นที่ที่อันตราย หรือสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย
สามารถที่จะสำรวจทรัพยากรธรรมชาติสำรวจแหล่งถ่ายภาพแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการบินสอดแนมในหน่วยของความมั่นคงนะครับหรือในหน่วยราชการต่างๆกรมทรัพยากรกรมชลประทานกรมป่าไม้นะครับ หรือการพัฒนา คนเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมบอกได้เลยว่ารวมอยู่ในตัวเครื่องบินลำนี้เลย
ตอนนี้เครื่องยังมีข้อจำกัดเรื่องแบตเตอรี่ ซึ่งทำให้ใช้งานได้ในเวลาที่จำกัด แต่ในอนาคตทีมงานกำลังหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ และจะเพิ่มการติดระบบตรวจจับความร้อนช่วยทำงานในที่มืด สามารถตรวจหาคนหาย รวมทั้งจะพัฒนาเครื่องให้ใช้งานในหลายสภาพ วันวิสาทินวัฒน์ทีวีไทย รายงาน